ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานี ได้จัดทำแผนการพัฒนาสู่ Smart College ไว้ 3 ระยะดังนี้ ปี 2557 Organic College ปี 2558 Learning College และปี 2559 Smart College ในปี 2558 ได้มีแนวทางในการพัฒนาสู่การเป็น Smart College ในระยะที่ 2 ดังนี้ Smart Trainer แบ่งการดำเนินงานเป็น 4 ด้านดังนี้ 1. Knowledge เช่นการถ่ายทอดเทคนิคการเป็นวิทยากรแก่เพื่อนร่วมงาน การพัฒนาตนเองตาม IDP และการถอดบทเรียน 2. Image เช่นการไปศึกษาดูงาน การสร้างวัฒนธรรมการไหว้ 3. Service Mind เช่น การฝึกการคิดเชิงบวก 4. Communication เช่น การสื่อสารทั้งภายในและภายนอกองค์กร ผ่านช่องทางในการสื่อสารเช่น Facebook LINE และระบบ OA Smart Training แบ่งการดำเนินงานเป็น 4 ด้านคือ 1. ด้านระบบการบริหารจัดการการฝึกอบรม เช่น การบริการอย่างมืออาชีพ การให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีส่วนร่วม การเรียนรู้นอกห้องเรียน 2. ด้านฐานเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับหลักสูตร เช่น การจัดทำเส้นทางการเรียนรู้ การปรับปรุงห้องนิทรรศการ จัดระบบการสืบค้นห้องสมุด Smart Service แบ่งการดำเนินงานเป็น 3 ด้านคือ 1. ด้านระบบการให้บริการ ได้แก่ การฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพในการให้บริการ มีจุดบริการอินเทอร์เน็ต หรือบริการ Wi-Fi จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ และการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก เป็นต้น 2. ด้านภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อม จัดมุมพักผ่อนให้แก่ผู้มารับบริการ 3. ด้านอาคารสถานที่